สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับเจออีกแล้วนะครับเหรียญนี้นะฮะโอ้โหนะครับต้องบอกว่าเกือบได้ ห้าพัน บาทนะฮะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้นะฮะ Siam Channel มีคลิปดีๆและก็เหรียญดีๆมาบอกกับเพื่อนๆนักสะสมกันอีกแล้วนะครับเกือบไปแล้วนะครับเหรียญนี้นะฮะเกือบได้ราคาสูงถึง ห้าพัน บาทนะครับเป็นอย่างไรนั้นนะครับเพื่อนๆครับโปรดดูคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่า Siam Channel นั้นซื้อเหรียญแบบไหนจุดความแพงนั้นอยู่ตรงไหนนะครับขอรบกวนเพื่อนๆนั้นดูคลิปให้จบนะฮะช่องทางติดต่อนั้นเดี๋ยวเราขึ้นในส่วนของ คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ให้กับเพื่อนๆกันครับเรามาดูกันครับในส่วนของเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ทำไม Siam Channel ถึงบอกว่าเกือบได้ราคา ห้าพัน บาทนะฮะเป็นราคาที่ซื้อขายกันในกลุ่มนักสะสมครับเป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมนั่นเองครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับเหรียญหนึ่งบาทที่เรารับซื้อนั้นนะครับต้องบอกเพื่อนๆนะฮะหลายคนที่ส่งส่งไลน์เข้ามานะฮะส่งภาพเข้ามานั้นจำนวนมากครับนับพันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนิดหนึ่งนะฮะเวลาดูคลิปนี่นะครับดูชื่อช่องด้วยนะครับเพื่อนๆท่านจะได้ไม่สับสนนะครับถ้าเกิดว่าช่องไหนนะฮะที่เขาออกอากาศนั้นท่านไปขายให้เขาได้เลยนะครับส่วน Siam Channel นั้นเหรียญหนึ่งบาทนั้นนะครับนอกจากพระเศียรตรงแล้วพระเศียรตรงดูอย่างไรก็คือด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยตรงขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้เราซื้ออยู่นะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนั้นตรงขึ้นทิศทางเดียวกันเขาเรียกว่าพระเศียรตรงครับไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเหรียญแบบนี้แล้วก็เป็นพระเศียรตรงขึ้นแบบนี้และเรียกพระเศียรตรงไม่ใช่นะครับด้านหน้ากับด้านหลังนะตรงขึ้นทิศทางเดียวกันเรียกพระเศียรตรงครับแต่ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดานั้น Siam Channel ซื้อพศอะไรเหรียญหนึ่งบาทคือเราซื้อเฉพาะพศนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะฮะสังเกตดูครับ เราซื้อแค่นี้นะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เท่านั้น นะครับพศอื่นเราไม่ซื้อนะครับที่เราประกาศรับซื้อนั้นคือพระเศียรตรงพระเศียรตรงอย่างที่ผมบอกว่าด้านหน้ากับด้านหลังตรงขึ้นทิศทางเดียวกันเขาเรียกว่าพระเศียรตรงครับแต่มาดูนะครับเหรียญนี้นะครับเจออีกแล้วครับเพื่อนๆครับเกือบได้ ห้าพัน บาทนะครับเนื่องจากว่าผมเคยปล่อยคลิปไปนะฮะ Siam Channel เคยปล่อยคลิปเหรียญสิบบาทไปนะครับให้กับเพื่อนๆหามาขายให้เราหลายคนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้จะหาเจอได้อย่างไรนะครับแต่วันนี้นะฮะ Siam Channel เจออีกหนึ่งเหรียญที่เพื่อนๆนำมาขายให้เรานะครับเกือบได้ ห้าพัน เพราะอะไรนะครับเรามาดูกันเหรียญแรกนี้นะครับที่เคยประกาศรับซื้อไปคือเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านแบบนี้แต่จะมีขอบแตกแบบนี้ถูกไหมครับขอบแตกขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นบล็อกแตกขึ้นมาแบบนี้ที่เราซื้อนะครับแต่เหรียญนี้ไม่ได้ถึง ห้าพัน นะนะครับนี่ฮะที่เป็นเขาเรียกว่าแม่น้ำเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยฮะ สีเงินเนี่ยวิ่งเข้ามาเห็นไหมครับเป็นการที่เนื้อของผิวนั้นนะผิวเหรียญหรือว่าเนื้อของเหรียญนั้นวิ่งเข้ามาในในส่วนของสีทองนะครับถึงมีราคาซื้อขายที่เราประกาศรับซื้อนะครับไม่ใช่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าอย่างเดียว นะครับเพื่อนๆก็ส่งสี่เก้านี่มาเยอะมากนะครับส่วนเหรียญที่บอกว่ามีเรือนั้นเราตามหาเฉพาะที่เป็นขวางพระเศียรขวางแบบนี้หรือตรงขึ้นที่ทางเดียวกันเท่านั้นนะครับแบบธรรมดาเรายังไม่ซื้อนะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับเนื่องจากขบวนการผลิตนั้นไม่ใช่น้อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ถึงจะมีราคานะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ นี่ครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับแต่มาดูเหรียญนี้ครับที่เราพบเจอเหรียญนี้เกือบได้ ห้าพัน เพราะอะไร เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีครับนี่ฮะด้านหลังเป็นแบบนี้เป็นวัดอรุณเหมือนกันนี่เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับเพื่อนๆแต่สิ่งที่เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับในส่วนของอปกติแล้วนั้นนะครับ เนื้อทองเหลืองเนี่ยนะฮะจะเป็นกลมๆถูกไหมครับแต่เหรียญนี้นั้นแยกออกมาแบบนี้เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมฮะจะมีขนาดใหญ่เขาเรียกว่าผิดแบบ ผิดแบบนะฮะ ปกติแล้วแบบนี้มันจะกลมๆถูกไหมครับนี่นี่คือการผิดแบบนะฮะของเหรียญสิบบาทนะครับแต่เท่านี้ยังไม่พอครับเท่านี้ยังถือว่ายังหาง่ายอยู่นะครับราคานั้นไม่ถึงหลักพันแน่นอนถ้าเล่นหาการผิดแบบแบบนี้ก็น่าจะอยู่ราวๆหลักร้อยนะครับนะฮะแต่ Siam Channel ยังไม่ประกาศนะครับถ้าสมมติว่าเป็นแบบนี้อย่างเดียวแต่เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับผมจะให้ดูขอบก่อนนะครับให้ดูขอบเฟืองก่อนนะ นี่เห็นไหมครับขอบเฟืองดูดีมากเป็นปกตินะฮะเหรียญสองเหรียญนี้เป็นปกตินะเพื่อนๆนะครับสังเกตดูให้ดีนะฮะไม่ได้ทำมาอะไรทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆหลายๆคนว่าเป็นไปไม่ได้ไม่มีหรอก Siam Channel หลายคนก็ไม่เข้าใจก็บอกว่าพวกคุณทำมาเองผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นพวกใครนะครับ Siam Channel ช่องนี้มีช่องเดียวนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นเหรียญสยามที่เอาไว้เรียนรู้นะครับในส่วนของนะฮะผมต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับอยากจะแนะนำสมาชิกนิดหนึ่งนะฮะในส่วนของช่องที่เราเปิดขึ้นมาเพื่อการเรียนรู้นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆไปติดตามหน่อยนะครับท่านจะได้ขายเหรียญได้ไงครับเพราะว่าคลิปคลิปช่องนี้นะครับเดี๋ยวผมเขียนชื่อให้นะฮะ ช่องนี้นั้นเราจะบอกถึงเหรียญที่เราซื้อทุกอย่างเลยนะครับ แต่ราคานั้นมาดูมาดูที่ Siam Channel ครับนี่ฮะช่องเหรียญสยามนะครับไปกดติดตามไว้รอหน่อยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเออแบบนี้นะเพราะว่าผมจะอธิบายละเอียดมากเลยนะครับละเอียดทุกจุดเลยนะครับในสิ่งที่มีราคาการผลิตอะไรต่างๆผมจะบอกหมดในในช่องนี้นะครับส่วนช่องที่พูดอยู่นี้นะฮะ Siam Channel นั้นคือประกาศรับซื้อจะไม่คุยในเชิงลึกนะฮะความสำคัญอะไรเนี่ยจะไม่ได้คุยนะครับจะคุยว่าซื้อแบบไหนเท่านั้นนะครับนี่ครับไปกดติดตามหน่อยนะครับเพื่อนๆเหรียญสยามนะครับเหรียญ Siam Channel นะครับที่เป็นรูปพญานาคกับดวงจันทร์นะครับนะฮะไปกดติดตามได้นะครับมาดูเหรียญนี้ครับทำไมนะฮะ Siam Channel ถึงจะบอกว่าราคาเกือบ ห้าพัน บาท เนื่องจากว่านอกจากที่เราเคยเจอนะฮะเราเจอส่วนใหญ่จะเป็นพระเศียรเล็กรุ่นเก่าแบบนี้ ที่เราเจอเหรียญแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราเจอแบบนี้นะฮะที่เพื่อนๆเอามาขายแต่วันนี้ผมมีพระเศียรใหญ่นะครับอ่าที่เจอล่าสุดเลยนะครับเพื่อนๆเอามาขายให้เรียบร้อยนะครับเกือบได้ ห้าพัน เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับถ้าเป็นนักสะสมมืออาชีพแล้วนั้นเพื่อนๆคงต้องบอกโอ้ นะฮะรู้แล้วนะครับว่าจุดไหนที่ทำให้ Siam Channel นั้นซื้อของเพื่อนๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆสังเกตดูเหรียญปกติแล้วเนี่ยนะฮะพระบรมรูปของพระองค์ท่านแบบนี้ จะเต็มถูกไหมครับเหรียญนี้ก็ไม่ไม่ไม่ปกตินะเหรียญนี้ก็มีราคาอยู่แล้วนะครับจะเป็นกลมๆแบบนี้แล้วก็พอบรมรูปของพระองค์ท่านนี่เต็มเนื้อทองเหลืองนี่เต็มถูกไหมครับแต่ว่าเหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับนี่ฮะให้ดูใกล้ๆนะครับผมไม่ได้แต้มสีหรืออะไรมานะครับเป็นเนื้อเงินนี่วิ่งเข้ามาเห็นไหมครับปกติแล้วเหรียญนี้จะเป็นกลมๆถูกไหมครับเหรียญทองเหลืองนี่จะเป็นกลมๆแต่ถ้าเหรียญสีเงินนี้เข้ามาเต็มแบบนี้ เต็มพื้นที่แบบนี้นั้น มีราคาสูงถึง ห้าพัน บาทครับสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับสามารถส่งมาประเมินราคากับทางช่องได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ให้นะครับเนี่ยฮะเหรียญนี้ซื้อมานะครับ ที่เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆอย่าเอาไปทิ้งหรือเอาไปใช้นะถ้าท่านเอาไปใช้จ่ายนี่ก็จะมีราคาแค่สิบบาท แต่ถ้าขายให้ทางช่องนั้นผมการันตีนะฮะสภาพแบบนี้เอาเอาลักษณะแบบนี้ขั้นต่ำนั้นไปที่สามร้อยบาทแต่ถ้ามาเต็มเหรียญเลยเนี่ยอาจจะมีราคาสูงถึง ห้าพัน บาทครับหากเพื่อนๆหาเจอนะครับเพราะฉะนั้นอยากรบกวนเพื่อนๆนักสะสมนะครับดูคลิป Siam Channel นั้นดูให้จบทุกวินาทีอย่าเลื่อนผ่านนะครับช่องนี้ซื้อจริงนะฮะผมต้องบอกไว้เลยนะครับช่องเราซื้อจริงนะฮะไม่มีมโนนะครับเราซื้อของเพื่อนๆจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญสิบบาทจะมีราคา ห้าพัน ถ้าเกิดว่านะครับตรงสีเงินนี้วิ่งมาเต็มเหรียญแต่ถ้าขนาดนี้ก็อยู่ในหลักร้อยนะครับหากใครหาเจอแบบนี้แล้วนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ฟังคลิปอยู่เข้าใจแล้วว่า Siam Channel ซื้อแบบไหนนั้นหรือดูคลิปจบทุกคลิปนั้นโปรดโพสต์ใต้คลิปอย่างสร้างสรรค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับว่าฉัน ฉันคุณนะฮะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับบอกว่าดูนะฮะพี่น้องของเราทุกคนนั้นดูคลิป Siam Channel จบทุกวินาทีว่าอย่างนี้นะครับและกดเก้าครั้งหนึ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยครับเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมารับซื้อกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเงินแค่สิบบาทหนึ่งบาทอาจจะมีราคาสูงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเกิดเพื่อนๆหาเจอนะครับก็สามารถส่งมาที่ ไอ ดี นี้ครับ Siam Channel เก้าเก้าเก้า วี ไอ พี นะครับจดไว้ครับเพื่อนๆแล้วก็บอกในส่วนของนะฮะ คิว อาร์ Code ด้วยครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของช่องครับยิงไว้ครับเพื่อนๆครับเพื่อทำการติดต่อเรานะครับ โอเคนะครับติดต่อเราได้นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ